อภิธรรมมัตตสังคหะคืออะไร อภิธรรมมัตตสังคหะก็คือเป็นคัมภีร์คัมภีร์หนึ่งอะค่ะที่ย่อเนื้อความมาจากพระอภิธรรมปิฎกซึ่งคำว่าสังคหะถ้าแปลตรงตัวก็แปลว่าการย่อความอยู่แล้วนะคะ มันก็เหมาะสำหรับคนที่ตั้งใจจะศึกษาพระอภิธรรมปิฎกซึ่งตัวพระอภิธรรมปิฎกเองเนี่ยมีทั้งหมด 12 เล่มนะคะ รวมแล้ว 42,000 พระธรรมขันธ์ ตัวพระอภิธรรมเนี่ยเป็นเนื้อหาล้วนๆ แล้วก็เป็นเนื้อหาที่ยากด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ตั้งใจเรียนพระอภิธรรมเนี่ยก็เหมาะจะศึกษาจากตรงนี้ไปก่อนได้ จะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ในอภิธรรมมัตตสังคหะเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 9 ปริเฉทคำว่าปริเฉทเนี่ยก็ถ้าแปลก็คือแปลเป็นคำว่าตอนหรือบทนั่นเอง 9 ตอน 9 บทนั่นเองนะคะ ปริเฉทที่ 1 ว่าด้วยเรื่องของจิต ปริเฉทที่ 2 ว่าด้วยเรื่องของเจตสิก ปริเฉทที่ 3 เป็นปกิณกะขยายจิตและเจตสิกให้เข้าใจได้ง่ายอีกทีหนึ่งนะคะ ปริเฉทที่ 4 เป็นการทำงานของจิตหรือวิถีจิต ปริเฉทที่5นะพูดถึงเรื่องจิตพ้นวิถีหรือว่าจิตไม่ได้ขึ้นวิถี แล้วปริเฉทที่ 6 พูดเรื่องของรูปและพระนิพพานนะคะ จะเห็นว่าปริเฉทที่1ถึง6ก็กล่าวเรื่องปรมัตถธรรมล้วนๆเลยนะ ไปต่อกันที่ปริเฉทที่ 7 ค่ะ ก็เป็นรวมหลักธรรมนะคะ ชุดหมวดธรรมที่พูดถึงเรื่องหลักธรรมสำคัญก็คือโพธิปักขิยธรรม ปริเฉทที่ 8 ชุดหลักธรรมเหมือนกัน ว่าด้วยปฏิจจสมุปบาทนะคะ แล้วก็ปริเฉทที่ 9 บทสุดท้ายก็ว่าเรื่องกรรมฐานทั้งหมดนะคะ ก็จะมีบางท่านนะคะ เรียกพระอภิธรรมนี้ว่าพระอภิธรรมนิ้วก้อยก็คือแบบชุดเรียนรัดเรียนง่ายเข้าใจเร็วฉบับเรียนเร็วอะค่ะ เพื่อสะดวกแก่การศึกษาเนาะสะดวกแก่การจดจำสำหรับใครที่ตั้งใจเรียนพระอภิธรรมปิฎกนั่นเองค่ะ